สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเพื่อทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องคำเด้อกับสวัสดีและกับสบายดีเนาะอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะเมื่อนี้น้องคำกับสิไปหาหน่อไม้ปลาลุงเอ้ยมาเบิ่งมาส้มนำกันจ้า อ่ะกับเด็กๆบ่ฮู้ว่าสิบ่ฮู้ว่าสิได้หน่อไม้หรือบ่ บ่ฮู้ว่าสิได้หน่อไม้หรือบ่สบายดีปลาลุงเนี่ยลูก
ปลาลุงหาหน่อไม้นี่น้องแก้มบุ้มเด้อ
ไปเบิ่งห้องปลาโลก่อนผู้ทางผู้ นะ ไปกับหลานสาวสองคนปลาลุงเอ้ย ย่างลูกย่าง ย่าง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 ตามทางให้แจ้งเหมือนดาว โอ้ดวงจันทร์วันเพ็ญจันทร์งามสดใส จันงามวิไล งามวิไลไปใส่ทองผ้า หน่อไม้บ่ลูกอันนั้นนะ อืมหน่อไม้น้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ย
เสียม
พาเสียมไป
นี่ไปเอาเสียมมาดูนี่
อู้หน่อไม้น้องแก้มบุ๋มปะลุง <laughs> สิได้อยู่บ่เนาะหน่อไม้นี่เนาะ ส่งกับน้องมาหาหน่อไม้ เด็กๆพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ว่า แม่ยายจื้นสิมาน้องสิมาหาหน่อไม้เมื่อให้ เมื่อแกงสู่เพิ่นกินนั่นแหละปะลุงเอ้ย เฮาว่าสิมาหาหน่อไม้มาแกงสู่เพิ่นกินบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เนาะ มาเบิ่งมาชมนำกัน
เดี๋ยวกูไปเอาเสียมมาเด้อ
มันสิมีบ่ลอย
นี่นี่
มีบ่
โอ้ยอยากปาดตอน
พี่มาพี่มาพี่ โอ้ดวงจันทร์วันเพ็ญจันทร์งามสดใส เนยยิ้มสวัสดีปะลุงนู้ลูก สวัสดีปะลุงไหมไหม หึ
ไอ้อ้นเอ้ย
ยังลูก
ลุงตัวนี้กันยัง กำลังหาไปลุง กำลังเสาะหาหน่อไม้ ตัวเจ้าตัวหาใหม่ ตัวแต่ตัว ตัวตัว
เสาะเบิ่งซื่อๆเราพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่ได้ว่าสิเสาะห่าน ให้มันคนให้มันอันหากมันฟูออกเฮาก็สิทมไว้ คนหากระตกเนาะพี่น้องมันทันทีมันสิมีเนาะ เพิ่นสาวอยู่เลย
โดย
พี่มาทางพี่พี่น้องเอ้ยมาพี่ได้มั้ย
ยังอันนั้นยัง
มันก็เจ้าเอาละบ่แหนงแค่นี้เนาะ เมื่อน้ามายังเห็นอยู่เลยนี่ พี่น้องเลยสิเขาไปเอากัน เขาไปเอากับพี่น้องเลย
ได้อยู่บ่
จ้า
เดี๋ยวบ้า
อยู่ได้ร้อยนี่
อืมเฮ้ย
พี่น้อง
อันนั้นไม่ละ
เอามาตื่มกันกับยวน กองเฮา
อย่าปาดลิ้นเด้อเนย
อุ้ยอันบางใหญ่หนึ่งร้อยอยู่ข้างในนะเพิ่งจะเอาได้บ่
เพิ่นมาอันบักใหญ่ไปลงเพิ่นบอก มันบาดมือจะเดินออกมาเนยมีซ้ำ
นี่เด้นี่
อืมดูทำไม
เอามาตื่มกัน เอาไปเบิ่งอยู่สวนฮะปะ
แบบ ปะลุงตอนนี้กำลังสิย่างปะลุง
ไปพี่น้องตอนนี้ฮะก็ไปเบิ่งอยู่สวนฮะพี่น้องเอ้ย อยู่บ่อนน่ะกองเฮา เบิ่งไปชมน้องการปะลุง อีพ่อแกงอยู่บ่เนาะ เอาไปร้อยเอาเบิ่งให้ นับมาเบิ่งใกล้ๆครับ พี่น้อง
อืมหน่อยใหญ่ปะลุง
อืมมัน
อ้วนอู้ แดงๆมาแล้ว ว้าว
เอาบ้องมันเนาะเอาเมื่อปอกเอาบ้องมัน
โดย โดย
และอาจจะได้มาปอกไว้อยู่อยู่เพื่อน เอาเนยเป็นไงล่ะเมื่อไร
เนาะเนยมือแล้ว
เอาเนยเมื่อปะหน่อย พักไว้ก่อนเนาะ
หน่อยใหญ่ปะลุง อืมตัว
มาพี่พี่น้องมาเบิ่งดูพี่น้องเราสิเอามาแกงพี่น้องนี่ อ่อนเอาอยู่นะรอยตัวนี้นะ
โดย
มันคายนะมาไอ้นี่ นี่พี่น้อง
ว้าว
มันเก๋หรือวางนะวะ ปลาลุง
ว้าว
เห็นป่ะ
จ้า ลุงมาก่อนเดี๋ยวปลาลุงจะใส่ยังไง ก่อนนี่ อืม กำลังหมุนปลาลุง
กำลังหมุนพี่น้องเลย กำลังลุย พี่น้องแล้ว
ว้าว
เรากำลังลุยตอน
ใหญ่จ้าก่อนมาใหญ่เด้อจ้า เอ๊ะยังอีกแล้วนะปะลุง ว้าวอีกแล้วจ้า ได้อีกแล
ได้อีกแล้วพี่น้องเลย้
ว จ้า
มีจักหน่อหน่อย มันขึ้นสูงเลยเนาะ
โดย
หน่อมันก็มีอยู่เขาบอกเนาะ นี่ปะ ไปก้อนนั่นต่อ
ว้า ว
อ่ะ
ได้ยังยังไงปะลุง
แม่ไม่ได้อันนี้ไง ปะเอาไป พี่น้องน้องข้ามกันหามาเลยพี่น้องเอ้ย บูหัวเห็นหัวหรือเปล่าเนาะ น้องข้ามกันหามาแล้วบ้านนี้น้องข้ามก็สิมาปอก มาปอกแกงอ่ะไว้แกงสู่แม่ยายเจือนกินพี่น้อง มันไปปฏิบัติธรรมเพราะว่าเขาเห็นมันออกลายเมืองแล้วเขาว่าสิแกงอยู่ส่วนกันแกงอยู่โอ๊ย ถ้ากันว่ากันว่าเอ้ยแม่ยังไม่ได้มาก็เลยบอกว่า ถ้าแกงสู่เรากินซะก่อนเพราะว่าจุดจีก็มีแล้ว แกงใส่จุดจีแมงขนูนพี่น้องอาหารธรรมชาติ อาหารธรรมชาติพี่น้อง อาหารบ้านนอกบ้านนาเขาจะหากินอย่างเนาะมีแต่ จักรจันทร์ มื้อนี้พังเบิ่งมื้อนี้ จะมีคนเอาลานใหายสิไปหาติดจักรจันทร์ มีคนเอาลูกให้พี่น้องเลย ที่จักจันเมื่อให้แม่ยายจื้นให้แม่ยายจื้นกินกับ ผักเต้าหรือว่าผักติ้ว กินแบบแซ่บๆพี่น้องเลย แบบธรรมชาตินะเนาะ อาหารบ้านๆพี่น้อง พอน้องไอคิวเพิ่นเฮาสิมาเว้าว่าพอน้องไอคิวเนาะ อย่าดราม่าน้องคำเด้อพี่น้องเด้อ หยุดความดราม่านะจ๊ะ <laughs> เพิ่นไข้แน่แล้วเพิ่นบ่ให้เฮาลงไปเพิ่นว่าให้ ถ้าเบิ่งอัน ยังก็ไม่น้องอันเนยได้ลูกก่อนบ่เป็นหยังดอก ไปเศร้าแล้วเพิ่นว่า แต่ก็เลยว่าโอ้ยสิลงไปเบิ่งย่านเจ้าบ่สบายว่ะ บ่เพิ่งลงมาก็สร้างเพิ่นน่ะมันกระเทินขึ้นไปขึ้นเมื่อเมื่อมามาเดี๋ยวน้องไอคิวสิ เจ็บกระโตเพิ่นว่าเนาะเฮาก็เข้าใจเพราะว่าเฮาก็คุยกัน เนาะคุยกันตลอดพี่น้องเว้ย ผัวเมียเนาะก็ต้องถามอาการกันบ้างต้องถามตลอดนั่นแหละมันเป็นปกติ แล้วก็เลยว่าไข้แน่แล้วดีขึ้นแล้ว กับอยู่กับย่าย่าข้างเฮือนนั่นแหละพี่น้องที่เบิ่งนั่นก็ได้ คือย่าข้างเฮือนนั่นแหละ ย่าข้างเฮือนนั่นแหละที่เบิ่งเพิ่นนะคะ แต่ว่าแม่ย่าเฮาที่แท้จริงน่ะก็เพิ่นก็ไปเอาผัวอยู่เมืองไทยเนาะเพิ่นก็เลยบ่ได้มา เพิ่นเอาผัวอยู่ไทยพุ่นเพิ่นก็บ่ได้มาเพิ่นก็เลย ให้คนข้างๆแบบย่าคือหยังนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็ฮักแพงกันเนาะ แม่ย่าข้างเฮือนเพิ่นก็ดี ก็เบิ่งกันไปพี่น้องเอ้ย ก็เบิ่งกันไปหั่นแหละเนาะน้องคำกับเพิ่นก็ฮู้อยู่ว่าน้องคำกับ บ่ได้อยู่ซื่อๆดอกค่ะแต่เอาเอาลูก น้องคำมาพี่ก็ เอาลูกคือเก่าเอาลูกเอานั่นเอานี่เฮ็ดเวียกซอย เมื่อเพิ่นก็เฮ็ดเวียกคือกันแต่เพิ่นก็บ่ได้คอยอยู่เฮือนน้องคำก็เลยบ่ได้ลงไป พอเพิ่นบ่ได้คอยอยู่เฮือนเพิ่นไปทำงานแบบนี้ ทำงานจัดงานแต่งแบบนี้นะเขาจ้างไปทาสีหรือว่าเฮ็ด ตั้ง ตั้งไม้ตั้งอีจังพี่น้องเขาเอิ้นว่าตั้ง ทรงงานแต่งอะนะแบบแบบใดเฮาก็บ่ฮู้ เพิ่นก็ไปเป็นมื้อสองมื้อบางทีก็บัดเฮาอยู่กับลูกสองคนเฮาก็เนาะ กับอาเพิ่นก็บ่ได้คอยอยู่เฮือน น้องน้องน้ำพลน่ะ น้องคำก็เลยบ่ได้ลงย้านมันยาก เวลาอยู่กลางค่ำกลางคืนบัดเฮือนใกล้หนทางแหน่นะ น้องคำก็ย้านอยู่เป็นปกติก่อนน้องคำว่าสิลงไปเพิ่นว่าสิขึ้นมาเอาอยู่ น้องคำว่างั้นบ่สบายหรือเป็นแนวใดก็ขึ้นมาเอาหน่อยเด้อให้ปู่ขึ้นมาเอาก็ได้หรือว่าให้สนี่ลงไปส่งเพิ่นก็เอออยู่ไปซะก่อน มาแล้วค่อยมาแล้วค่อยสิมาเอาดอกเพิ่นว่า เพิ่นว่า พี่น้องเนาะเฮาก็ฮู้เนาะ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อป้าลุงเอ้ย ขอบพระคุณหลายๆที่เป็นห่วงน้องคำแล้วก็ ที่ช่วยเหลือนำใจเนาะที่เบิ่งที่แยงน้องคำในช่องน้องคำก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่บ่ป้าบ่ถิ่ม ขอขอบพระคุณอย่างสูงสุดพี่น้องเอ้ยก็ขอขอบคุณหลายๆที่เบิ่งน้องคำแล้วก็ให้กำลังใจเข้ามาเนาะทุกท่านทุกคนเด้ออยู่ไกลอยู่ไกลอยู่บ่อนใดแจใดก็ให้อยู่ดีมีแฮงมาทุกท่านเด้อสุขภาพแข็งแรง มีแต่ความสุข หาเงินหาคำกันให้ได้เด้อหลังไหลมีแต่ความสุขความสบายใจให้อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆ ที่เบิ่งน้องคำที่ให้กำลังใจเข้ามา ที่บ่ป้าบ่ถิ่ม น้องคำกับ ในใจขนาดบ่มีคำว่าได้ว่าจะนั่นพี่น้องเอ้ยคำใดสีดีกว่าคำว่าขอบคุณหลายๆขอบคุณแทนคำว่า เอาพี่น้องเนาะ น้องคำก็ว่าบ่เก่งก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ หน่อไม้นี่มันน่าก็เกิดบาง แม่ยายจื้นเพิ่นพันออกพี่น้องเอ้ยนี่หน่อไม้นี่ เพิ่นพันหง่ามันออกพันนั่น ตัวมันแก่ได้เพิ่นละปล่อยให้มันป่งต้น ยอดอ่อนมัน น้องคำว่าสิแกงสู่แม่น้องแก้มบุ๋มกิน สิแกงสู่แม่น้องแก้มบุ๋มกินและกะ แม่ยายจื้นนั่นแหละ ผักขะแยงก็เริ่มแล้วได้ปลาลุงไง ผักขะแยงก็เริ่มมัน สิได้นั่นแหละสิได้กินนั่นแหละกำลังเริ่มโจ มันนอกมันหน้าห้ามบ่ฮู้ว่าสิไปหาหยังเนาะ ยุคนี้ว่าซั่นซะอิหยังก็แพงปลาลุงก็อยู่ไสก็ได้อยู่ไสก็แพงคือกันเบิดนั่นบ่หรือว่าแนวใด นับตั้งแต่น้ำมันจนบ่อยากขี่รถ ย่างเอา พากันย่างเอาบ่ บ่ขี่รถแล้วพากันย่างเอาเนาะปะลุง แต่บอกน้ำมันมันแพงนะ ยกน้ำมันแพงธุรกิจเขาเมื่อย่ำแย่ลงทุกวันเลย นับแต่ร่างกายของคนเรา คำนั่งก็ได้ตั้งพี่น้องก็สินั่งอันลาดบัด หญ้ามันน่ะนะ นี่มากินอันลาย น้องคำแบบคันเว้าก็แบบ น้องคำเป็นคนตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ คันเว้าก็เว้าตรงๆโลดแบบ คันสิตั๋วก็เว้าบ่เป็นจักสิเว้าแนวใด แบบเป็นคนแบบ บ่กล้าตั๋วนะย้านบาป คุมื้อนี้บาปมีจริงพี่น้องเอ้ย เห็นในโลกนี้โลดบ่แม่นว่าสิเห็นในโลกหน้านะ เห็นในโลกนี้ชัดๆไปเลยตรงๆไปเลย เนาะพี่น้องเนาะ อะไรพี่น้องคลิปนี้น้องคำก็จะได้สมมาพาควรเด้อจะได้ขอลาพี่น้องไปก่อนฝากเบิ่งฝากชม ฝากติดตามช่อง คลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ ที่เว้าจาบ่สุภาพหรือว่าเว้าจาไวก็บ่เข้าใจหรือว่าแนวใดก็ ขอโทษหลายๆเด้อสบายดี